ครับ วันนี้นะครับ มาพบกับช่องเติ้ลเดอะซากุระนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนมาโหลดเกม Sakura School Simulator เวอร์ชันจีนนะครับ อ่ะ อันดับแรกให้เรากดเข้าไปใน Google นะนะ แล้วให้เราพิมพ์ว่าอะไรนะ เออ อะไรวะจำไม่ได้แบบเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันสองสามสามนะครับ สองสามสาม สองสามสาม ปึ๊บ อืม นี่ แล้วก็จะได้เป็นอันนี้ทุกคน น่ะ อันเนี้ย นี่ แอปอันนี้ขึ้นมา ให้เรากดเลย ติ๊ก มันเป็นภาษาจีนนะ เปิดแล้วนี่ไง นี่นะคะ เรากดเข้ามาในแอปนี้แล้ว เราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะคะ นี่พอเรากดเสร็จแล้ว เราก็จะดาวน์โหลดได้ ปุ๊บ แต่อันนี้เราดาวน์โหลดแล้วนะคะ มันจะขึ้นว่าแอปอันตราย ทุกคนก็ต้อง อืม เป็นเครื่องสำรองของทุกคนเปล่า ถ้าเป็นเครื่องสำรองของทุกคนหรือว่าทุกคนไม่กลัวอะไรนั้นทั้งสิ้น แต่ถ้าเป็นเครื่องของพ่อแม่ อืม ก็ขอแนะนำนะคะ ทุกคนก็ต้องถามพ่อแม่ก่อนนะ อ่า แล้วก็โหลดได้แล้วนะคะทุกคน แล้วก็กดเข้ามาในสองสามสามเท่านั้นนะ เนี่ยพอเรากดเข้ามาในสองสามสามก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วให้เราพิมพ์ว่า Sakura School Simulator เป็นภาษาจีน คือให้เราไปคัดลอกแปลมานะ แปล Google อะ แปล แปลจีนนะ แล้วก็พิมพ์ว่า Sakura School Simulator ก็จะขึ้นให้ แล้วก็คัดลอกใส่ในนี้นะคะ แต่นี่เราคัดลอกเสร็จแล้ว แล้วการเข้าเกมนะคะ เราจะไม่สามารถเข้าเกมในตัว ตัวอันนี้ได้เลยนะ เราไม่ เราจะไม่สามารถเข้าในตัวนี้ได้เลย เนี่ยตัว Sakura เวอร์ชันเนี่ย เราต้องเข้าในตัวแอปสองสามสาม กดเข้าไปเลย ติ้ง กดเข้าไปในตัวนี้เลย อันนี้คือโหลด อันนี้คือเราโหลดไว้แล้วนะทุกคน ปุ๊บ เราก็จะได้อย่างนี้ นี่มันจะขึ้นให้แบบนี้เลย แล้วก็ชุดเยอะมากทุกคน ชุดเยอะมาก แต่ขอบอกว่า อืม โฆษณาเขาแรงมากเลยนะทุกคน <laughs> อยากจะบอกว่าโฆษณาเขาแรงมาก คือ แบบอันนึงแบบไอ้ที่เยอะๆเนี่ยแบบต้องโฆษณาแบบชุดอลังการงานสร้าง โฆษณาต้องสามสี่อัน ถ้าทุกคนทนได้ทุกคนก็ทนนะคะ นี่ชุดก็มาเยอะแยะเลยนะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน มันก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเราเข้าเวอร์ชันจริงก็จะไม่ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องเติ้ลแต่ซากุระนี่นะคะ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย ไปแล้ว